คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า Over ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกับผม by เสือโพด สี่สิบห้า Over สกอร์นะครับ วันนี้ก็พบกันประจำวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปวิเคราะห์ทัศนะแนวทางบทวิเคราะห์คู่ วี ไอ พี สูงแรกของผมประจำวันนี้นะครับ ประจำวันที่ ห้า วันพฤหัสที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้นะครับ ผมก็ก่อนอื่นไปสรุปผลบอลคู่ วี ไอ พี ของผมประจำเมื่อวานนะครับ ประจำค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ฟุตบอลมาตามนัดตามราคาตามที่ผมได้วิเคราะห์ บท บทวิเคราะห์ของผมได้กล่าววิเคราะห์ไว้นะครับ มาตามนัดจริงๆนะครับ มาตามที่ผมได้บอกกล่าวไว้ในในคลิปบทวิเคราะห์ของผมใน ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถ ไปกดดูย้อนหลังด้วยนะครับ เมื่อวานผมให้ไปสูงแรกลีรัสเซียนะครับ ก็สูงแรกโอเรนเบิร์กสองนะครับ ผมก็ ครึ่งแรกมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ สี่สิบสี่ นะครับ ผมก็ ยิงนาทีที่สวยก็สมาชิกเชียร์กันเฮกันลั่นกลุ่มเลยนะครับ เมื่อวานก็ยินดีด้วยนะครับ ผมกับ เอฟ ซี ที่ ที่ติดตามนะครับ ผมก็ วันนี้นะครับก็ อ๋อจบเกมนะครับ จบเกมก็จบที่ สกอร์ สองศูนย์ นะครับ เป็นฝั่งไดนาโมบ้านนัวนะครับ เมื่อวานเอาชนะไปได้นะครับ ใน สองประตูต่อศูนย์นะครับ ในในคู่ วี พี เมื่อวานนะครับ ก็มาตามนัดจริงๆนะครับ ฟุตบอลมี สอง เม็ดที่ผมได้วิเคราะห์กล่าวไว้นะครับ ก็มาจริงๆ มาตามนัดจริงๆครับ ครึ่งแรกก็มีสกอร์จริงๆนะครับ โดยเกิดสกอร์เกิดขึ้นในนาทีที่ สี่สิบสี่ นะครับ ก็ สวยงามมากนะครับ ผมก็ เอฟ ซี เฮลั่นเลยนะครับ ผมก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวาน ก็ เต็มๆน้ำซื้อล้นๆไปเลยนะครับ เมื่อวาน ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ สูงแรกนะครับ ทัศนะแนวทางสูงแรกของผมประจำวันนี้นะครับ ก็ผมจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับ แข่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์ นาทีนะครับ เป็นเกมพบกันระหว่างไครัตอัลเมตี้นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอารัตเคิร์ดนะครับ เอฟ ซี นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าคู่นี้ จากสถิติที่พบกันสองครั้ง แต่เป็นสถิติที่พบกันในปีพศสองพันสิบห้า นู่นครับ ยาวเลยนะครับ ผมก็เป็น ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับ ก็แต่ ในชั่วโมงนี้นะครับ ก็แน่นอนครับ ในเรื่องจิตใจเรื่องแรงจูงใจเรื่องศักยภาพทีมก็ต้องบอกว่า ไครัตอัลมาตี้นะครับ ดูดีกว่าเล็กน้อยนะและพอไม่เล็กน้อยก็พอสมควรนะครับ ก็ ส่วน อาราเคิร์ดนะครับฟอร์มช่วงนี้ไม่ดีเลยนะครับโก ก็พ่ายในสามเกมนัดล่าสุดก็เหมือนกันครับไครัตอัลมาตี้ก็พ่ายเหมือนกันแต่ไครัตอัลมาตี้ยังพอมีทรงมีเหลี่ยมอยู่นะครับก็คู่นี้นะครับต่างคนต่างฟอร์มไม่ดี และราคาเปิดมาให้มีโอกาสเกิดสกอร์เกิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งแต่ ราคาให้แน่นอนครับเอียงเอียงเอียงมาทางไครัตอัลมาตี้อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับผมก็ ครับผมก็มาดูในเรื่องราคานะครับผมก็สถิติสวยงามนะครับ ทุกอย่างก็องค์ประกอบก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ในค่ามาตรฐานของการเกิดสกอร์ในคู่คู่นี้นะครับผมไปดูในเรื่อง rate ราคาคู่นี้เจ้ามือเปิดให้ไครัตอัลมาตี้นะครับเปิดแฮนดิแคปนะครับต่อราคาที่หนึ่งควบ หนึ่งจุดห้า นะครับจ่ายน้ำ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด และจ่ายน้ำให้อาราเคิร์ด เอฟ ซี ทีมเยือนที่ หนึ่งจุดแปดแปด ครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่ สองจุดห้า นะครับจ่ายน้ำ หนึ่งจุดแปดห้า และเปิดภูแพ้ชนะถ้าเจ้าเบือนถ้าเจ้าบ้าน ไครัตอัลมาตี้ชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดสามเก้า และถ้าอาราเคิร์ด เอฟ ซี ชนะจ่ายที่ ห้าจุดเจ็ดสอง และคู่นี้เปิดภูเสมอเต็มเวลามาที่ สี่จุดสี่แปด นะครับผมก็เป็นภูเสมอมาตรฐานของการเกิดสกอร์อยู่แล้วนะครับใน ราคา rate ตรงนี้ครับ rate ต่อแฮนดิแคปนี้นะครับทุกอย่างทุกองค์ประกอบค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับไปดูในเรื่อง rate ราคาครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกมี rate ราคา ศูนย์จุดห้า มาคุมโดยเป็นฝ่ายให้เจ้าบ้าน ไครัตอัลมาตี้นะครับแบกราคาต่อที่ ศูนย์จุดห้า จ่ายน้ำ หนึ่งจุดเก้าหก และจ่ายน้ำให้ อาราเคิร์ด เอฟ ซี ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับคู่นี้เปิดสูงแรกมาที่หนึ่งลูกจ่ายน้ำ หนึ่งจุดแปดหก นะครับสวยๆเลยนะครับและเปิดภูเสมอครึ่งแรกมาที่ สองจุดสามห้า นะครับผม ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับก็ ครับผมในเมื่อราคามันมาใน มาสวยงามแบบนี้ในเมื่อองค์ประกอบมันมาตามค่ามาตรฐานในการเกิดสกอร์ของเราแบบนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะ ไปลังเลนะครับผมก็วันนี้ผมขอฟันธงนะครับ ไปสูงแรกนะครับทัศนะแนวทางสูงแรกของผมนะครับวันนี้ครับขอฟันธงไปที่ ยูฟ่าลีกนะครับลีกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับแข่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์นาทีนะครับไปสูงแรกไครัตอัลมาตี้นะครับสูงแรกรอราคาหนึ่งลูก ศูนย์จุดห้า คูณหนึ่งลูก ศูนย์จุดห้า ลูกนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมก็ ครับผมส่วนท่านใดนะครับ ฟังบทวิเคราะห์จากผมจบแล้วนะครับสนใจที่จะเข้าไปรับทัศนะแนวทางบทวิเคราะห์ก่อนใครสนใจที่จะเข้าไปรับ เทคนิคดีๆนะครับในกลุ่ม สี่สิบห้า เวอร์ของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์ไปขอเข้ากลุ่มได้นะครับโดยแอดไลน์ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับผมแอดไลน์ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับผมจะแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเข้าไปแล้วต้องการสนถ้าท่านสนใจจะเข้าไปนะครับต้องบอกไปก่อนว่าในกลุ่มของเรามีค่า support รายเดือนโดยเก็บค่า support รายเดือนเดือนละสามร้อยบาทนะครับคิดเป็นวันก็วันละสิบบาทนะครับผมสิบบาทต่อวัน และสามร้อยบาทต่อเดือนท่านได้รับอะไรบ้างครับในแต่ละวันหนึ่งท่านได้รับแน่นอนครับเน้นๆครับคู่ซูเปอร์ วี วี ไอ พี ประจำวันนะครับทัศนะแนวทางนะครับประจำวันเน้นๆนะครับคู่ซูเปอร์ วี วี ไอ พี นะครับ สามทีม ขึ้นให้ในตารางในกลุ่มในแต่ละวัน สาม ทีมเน้นๆแน่นอนครับผมโดย สาม ทีมนี้มาจากไหนมาจากการผลโหวตของผมของพี่ๆทีมเสือและพี่แอดมินและรวมไปถึงผมด้วยนะครับ ร่วมกันโหวตสองครั้งในแต่ละวันเอาทีมที่มีโอกาสที่จะมีสกอร์คู่คู่นั้นมากที่สุดนะครับเอามาเป็นคู่ซูเปอร์ วี วี ไอ พี หนึ่ง วี วี พี สอง วี วี ไอ พี สาม ไล่เรียงตามคะแนนโหวตมานะครับผม ก็ นอกจากนั้นยังไม่พอท่านจะได้รับเพิ่มเติมนะครับเป็นทัศนะแนวทางบทวิเคราะห์ของคู่ วี ไอ พี ของพี่ๆทีมเสือรวมไปถึงผมด้วยเน้นๆหนึ่งทีมนะครับ ประจำ ในแต่ละวันหนึ่งทีมเน้นๆนะครับไม่ต่ำกว่าสิบกว่าท่านแน่นอนครับในแต่ละวันนะครับสำหรับคู่ วี ไอ พี ประจำทีมเสือนะครับผมครับผมนอกจากนั้นยังไม่พอท่านจะได้รับทัศนะ ในการดูราคาในเทคนิคในการแนวทาง สี่สิบห้า เวอร์ครับมากมายหลายอย่างครบจบในกลุ่มเดียวนะครับก็คุ้มเกินคุ้มแน่นอนครับวันละสิบบาทเดือนละสามร้อยบาทถ้าท่านเข้าใจในตรงนี้มันจะไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับมันคุ้มค่ามากนะครับท่าน support เราเราก็ support แนวทางท่านให้ดีที่สุดนะครับสถิติเรามีบอกในทุกๆเช้าทุกๆวันนะครับเราไม่เคยเอาสถิติมาหลอกลวงนะครับสถิติเข้าไปดูได้นะครับ ครับผมก็ แนวทางของกลุ่มเราชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับก็ท่านใดสนใจก็ add ไลน์ไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับโดย add ไลน์ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับผม add ไลน์ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ นะครับผมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเข้าไปก็ทำตามที่พี่แอดมินบอกกล่าวนะครับก็พี่แอดมินก็จะได้คำปรึกษาและพาเข้ากลุ่ม ไปอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า เวอร์ของเรานะครับผมก็ทำตามกฎตามเกณฑ์นะครับอ่านกฎอ่านเกณฑ์ด้วยนะครับเข้าไปใหม่ก็ ทำตามกฎเราก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างอบอุ่นนะครับผมก็ครับผมก็ แนวทางกลุ่มเราชัดเจนแน่นอนครับผมเกินคุ้มครับวันละสิบบาทเดือนละสามร้อยบาทนะครับท่านใดสนใจก็ add ไลน์ไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ วี ไอ พี ของผมแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมฟังบทวิเคราะห์จากผมจบแล้วก็ขอให้กดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้พัฒนาและทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับวันนี้ก็ เฮงๆนะครับทุกท่านก็พบกันอีกที่ก็ฟุตบอลเช้านะครับเน้นๆแน่นอนนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ วี ไอ พี แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ